น้องป่วย
Good morning. Good morning Peter. Good morning พี่แพทอ่ะ bless you พีต้า โอ้โห เพื่อนเพื่อนของพี่แพทเต็มเลย เอ้า เพื่อนเพื่อนพี่แพทอาบน้ำปะครับเนี่ย
ไม่อ่าน
ผมฮัดเชยเลยครับผม ผมฮัดเชยเลยครับผม หึ
ผมหัดเชย
ผมฮัดเชยเลยครับผม
ให้ฉุยให้ฉุย แค่ น้องเคยน้องเคย
คุยไหมคุยกับพี่แพทใช่ไหม
ดูดิ
นี่ไงน้องเห็นเพื่อนเพื่อนพี่แพทป่ะ
มี 1 2 3 4 5
อือหือ
มี 5คนนะ
แล้วมีคนนี้ด้วยคนหนึ่งครับผม
ด้วย
ว้ายอย่าเจอเยอะเกินไปแล้วลูก
หกหกหก
อายะอายะอายะ
ยายพีต้า พีต้าเวลาตามโลกทำอย่างนี้นะ ชุยชุย
อ๋อ
ต้องเอาศอก ลองปากแล้วก็ ช่วย
ต้องดับดับเลยใช่ไหมดับดับเลยใช่ไหม
แอคชีแอคชี
<laughs> เดี๋ยวผมจะทำตามนะครับผม
แอคชี
ผมจะทำตามนะครับผม
แต่ว่าพี่จะมี เกมให้มาเล่นคือ เราอะ ทั้งส่วนคนนี้นะคะชอบเล่น เกม จับลิงกินกล้วย
จับลิงกินกล้วย
ใช่ ส่วนคนนี้นะคะชอบเล่น จับลิง กินแอปเปิ้ล
โอ้โห มีแต่ผลไม้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
และเราก็ชอบกินผลไม้พา กินส้ม
กินส้ม
ใช่แล้วก็ส่วน คนนี้ก็ชอบดู เกมเปปป้าพิก
อ๋อ
แล้วมันก็วิ่งหนีไปกินอะไรก็ไม่รู้ แต่ พี่เขาวิ่งหนีไปกินกล้วย
ตั้งใจฟังมาก ชอบฟังเสียงพี่แพทใช่ไหมครับ
แต่ว่า ส่วนคนนี้ ไม่ชอบอะไรกันเลย เดี๋ยวลองถามเขาก่อนหนูชอบเล่นแหละหนูชอบดูอะไรนะ
ชอบดู
หนูชอบดู ยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มทีวี ติดิดติดิดติดิด
ใช่ เอ้ยไม่ใช่เขาชอบจับลิงกิน กิน
บอกวันนี้ได้ไหม
ลูกแพร
ลูกแพรอ๋อ
ใช่
ใช่ผลไม้โปรดของคุณแม่นี่เอง ผมก็ชอบครับ ผมก็ชอบ ถ้าแม่กินผมก็ได้กินด้วยครับผม
แต่ว่านะ พี่ไม่ แต่ว่าพี่จำได้นะว่า จริงๆเราอะ ไม่ได้อะไรเลย
อืม
จริงๆไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าฝนคนนี้ชอบ ของเพื่อนๆทั้งหมดก็ดูกับเพื่อนๆสนุกเกมมันสนุกแต่ว่ามี
อืม <laughs>
อีก หลายสัตว์ที่จะไปกินของผลไม้แล้วก็ข้าวอีก
อือหือ
เดี๋ยว
พาไปกินกันได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวผมไปด้วยครับผมไปด้วยครับ
ต้องรอถามห้าคนนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และมาดูนี่ก่อน ตามพี่มา แต่ว่าชักโครก ที่เราไม่กด ชักโครกนะ
อืม
มันก็จะเหม็นชิงชังชิงชิง
อ๋อ ถ้ากินผลไม้แล้วเราไม่กดชักโครกเราก็จะเหม็นใช่ไหม
ชิงชังเหม็นเหม็นเลย
ชิงชา ฉะนั้นทุกคนจำไว้นะคะว่า ต้อง
ต้อง
อะไรอ่ะ ต้องกดเลย
กดชักโครก
ถูกต้อง
กดเตียงพีต้ามิล่า
โอ้ย
หรือกดจมูกน้องติด
ติดติด
น้องพี่ป้าพูดดิ เอาไปแล้วก็
เอาจุจุ
ไอ้เจ้
จุจุ
แมว
น้องแพทไปถ่ายรูปข้างๆน้องไป